บทที่ 21 อย่ากินให้เลอะเทอะ พ่อนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะ มานีถือมะม่วงเข้ามาหาพ่อ มานี พ่อคะ พี่มานะจะไปขี่ม้า มานีไปขี่ม้าบ้างได้ไหมคะ มานีกินมะม่วงที่ถือมา พ่อจึงว่า มานีมานั่งที่นี่ อย่ากินให้เลอะเทอะนะ มานีก็นั่งที่หน้าโต๊ะของพ่อ พ่อพูดว่า มานีถ้ากินอะไรอยู่ก็อย่าพูด มันไม่น่าดู มานีได้ฟังก็จะทิ้งมะม่วงลงใต้โต๊ะ พ่อจึงพูด อย่าทิ้งที่นี่ เอาไปทิ้งที่ถังใส่ผง และล้างปากล้างมือให้สะอาด อย่าให้เลอะเทอะนะ มานีทำตามที่พ่อบอก พ่อสอนว่า จำไว้ จะทิ้งอะไรก็ทิ้งที่ถังใส่ผง จะได้ไม่เลอะเทอะ